สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมเค้กมานำเสนอกันค่ะ โดยขนมเค้กตัวนี้นะคะ จะมีความหอมกลิ่นนมแล้วก็กลิ่นเนยมากๆเลยค่ะ และเมนูวันนี้ก็คือขนมเค้กนมสดค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก วันนี้เราใช้แป้งเค้ก 100 กรัมค่ะ เนยละลาย โดยวันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ 90 มล.ค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 4 3 ฟอง นมข้นจืด 60 มล.ค่ะ น้ำตาลทรายส่วนที่1 30 กรัม น้ำตาลทรายส่วนที่2 50 กรัมค่ะ นมผง 30 กรัม และสุดท้ายนะคะ ผงฟู 1/4 ช้อนชาค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากร่อนแป้งผงฟูแล้วก็นมผงเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆใช้เป็นเนยจืดจะต้องใส่เกลือลงไป 1/4 ช้อนชานะคะ แล้วก็ร่อนลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ แต่พอดีว่าวันนี้เราใช้เนยเค็มเลยไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะคะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักในส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของไข่แดงกันนะคะ เราจะใส่ไข่แดงแล้วก็น้ำตาลทรายส่วนที่1 ซึ่งก็คือน้ำตาลทราย 30 กรัมนะคะ ลงไปในชามผสม จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไป แล้วก็คนให้เขาเข้ากันดีอีก1ครั้งค่ะ เมื่อไข่และนมข้นจืดเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยละลายลงไปค่ะ โดยค่อยๆใส่นะคะ อย่าเทลงไปพรวดเดียว ไม่งั้นเราจะคนให้เขาเข้ากันยากค่ะ เมื่อเราคนจนเนยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ หลังจากใส่แป้งก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แต่อย่าคนนานนะคะ ถ้าหากว่าเราคนนานเกินไปเนี่ย ตัวเนื้อเค้กของเราจะมีความเหนียวไม่นุ่มฟูนะคะ คนแค่เขาพอเข้ากันดีแบบนี้เราก็หยุดแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเริ่มทำในส่วนผสมของไข่ขาวกันค่ะ ตีไข่ขาวจนเริ่มขึ้นฟูเป็นฟองหยาบๆนะคะ เมื่อไข่ขาวเริ่มฟูขึ้นเป็นฟองหยาบแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลส่วนที่2ลงไป หรือว่าน้ำตาล 50 กรัมนะคะ แบ่งใส่ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ จากนั้นก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเมอแรงเนี่ยจะขึ้นฟูแล้วก็ตั้งยอดอ่อนแบบนี้ค่ะ ถ้าได้ยอดอ่อนแบบนี้ก็คือพร้อมนำไปผสมแล้วค่ะ ผสมส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ ลงไปในส่วนของไข่แดงที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใช้ไม้พายตะล่อมคนให้เขาเข้ากันดี อย่าใช้ตะกร้อมือคนนะคะ ไม่อย่างนั้นฟองอากาศในไข่ขาวเนี่ยจะยุบหมดแล้วทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูค่ะ เมื่อเราคนจนส่วนผสมของไข่แดงแล้วไข่ขาวเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมนำไปเทใส่พิมพ์แล้วก็นำเข้าอบค่ะ พิมพ์ที่เราใช้วันนี้เป็นพิมพ์ขนาด 1 ปอนด์นะคะ เคาะไล่อากาศสักเล็กน้อยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะนำเข้าอบ วันนี้เราอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศาใช้เวลาประมาณ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นแล้วก็เตรียมนำไปแต่งหน้าจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้เราผ่าให้ดูเนื้อข้างในนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆจะไม่แต่งแล้วก็กินเป็นคล้ายๆบัตเตอร์เค้กอย่างนั้นเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะแต่งด้วยครีมสักเล็กน้อยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเค้กนมสดของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ